สวัสดีค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะ เวลาเลือกหมอนเนี่ยก็ต้องเลือกหมอนที่ดูแลสิ่งแวดล้อมได้ด้วย แล้วก็เป็นหมอนที่ดีมีคุณภาพนะคะ วันนี้โบขอแนะนำนี่เลยก็คือหมอนนุ่นจาก Sabai นะคะ คือนอนหลับสบายฝันดีมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาทำจากนุ่นแท้ๆ 100% จากธรรมชาติเลยนะคะ ซึ่งการใช้นุ่นแท้ๆเนี่ยปัญหาในเรื่องของไรฝุ่นเนี่ยจะไม่มี และเขาก็ยังคัดเลือกนุ่นที่ไม่ผ่านยาฆ่าแมลงนะคะ มีการอบเก็บอย่างดีเพื่อบรรจุลงในหมอนของ Sabai อันนี้เลยนะคะ คือสัมผัสแล้วก็กลิ่นอ่ะคือโบชอบกลิ่นของเขามากเลยนะคะ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นของนุ่นอ่ะ มันแบบหอมยังไงไม่รู้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะคือใช้งานได้ 3-5 ปีเลยนะคะ คือว่าถ้าเรารู้สึกว่านอนไปแล้วมันแฟบเนี่ย เราก็เอาไปผึ่งลมตากแดดแค่นั้นเองนะคะ อันนี้คือวิธีการทำความสะอาดนะ ก็จะมีอายุการใช้งาน 3-5 ปีเลย พอผึ่งลมตากแดดเนี่ยเขาก็จะฟูขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็สามารถนอนได้อย่างดีเลย คือที่สำคัญคือเขาไม่มีการเก็บความชื้นนะคะทำให้แบบ หมอนเนี่ยเป็นหมอนที่เรานอนแล้วเรารู้สึกว่าไม่ร้อนหัว เย็นสบายหลับสบายนั่นเองนะคะ จากยี่ห้อ Sabai นะ คือถ้าเรามันหมดอายุการใช้งานภายใน 3-5 ปีเนี่ย นุ่นพวกนี้เราก็เอาไปใส่เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะคะ คือรักสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะ อันนี้ขอแนะนำเลยนะคะ ใครที่กำลังหาหมอนที่ดีมีคุณภาพใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะ แนะนำ Sabai อันนี้เลยนะ ขอตัวลาไปนอนก่อนนะ